ต้นโกสนเข้าใหม่มาแล้วครับผมนะวันนี้สีสันงดงามกันเลยทีเดียวครับฤดูกาลนี้ฤดูกาลแห่งสีสันของต้นโกสนครับผมโปรโมชั่นดีๆวันนี้ครับผมนะ ซื้อ3กระถางแถมปุ๋ยครึ่งกิโลซื้อ5กระถางแถมปุ๋ย1กิโลซื้อ10กระถางเอาไปเลยปุ๋ย2กิโลครับผมนะวันนี้ครับในราคาโปรโมชั่นเพียง250 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะมีอะไรกันบ้างครับผมนะกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้เรามาดูต้นแรกกันก่อนเลยทีเดียวครับนี่เป็นต้นนี้ครับผม ต้นนี้สวยไหมครับผมนะลูกไม้ต้นที่1ครับวันนี้ลูกไม้งามๆเยอะเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับโกสนช่วงนี้ครับแล้วสีสันงดงามเลยทีเดียวครับผมนะเพราะใส่ปุ๋ยสวยครับผมนะนี่ มีใครรับต้นนี้ครับต้นที่1ครับลูกไม้ครับผมนะและตามด้วยต้นถัดมาครับต้นนี้ครับผมนะลูกไม้ต้นที่2ครับนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับ มีใครรับต้นนี้ครับลูกไม้ต้นที่2นะครับผมนะสวยงามแบบนี้เอาไปได้เลยครับผมตามด้วยต้นต่อมาครับต้นนี้ครับผมลูกไม้ต้นที่3แหมวันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมนะซื้อ3กระถางซื้อ3กระถางครับผมนะแถมปุ๋ยครึ่งกิโลซื้อ5กระถางแถมปุ๋ย1กิโลครับผมนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะต้นนี้ร่มเกล้าครับนี่สีแดงๆยอดสวยๆแบบนี้ครับร่มเกล้าครับผมนะต้นต่อไปครับต้นนี้ฮะ นี่หัวใจเศรษฐีครับฟอร์มอเจาะสวยมากเลยเดียวครับไปใส่กระถางสวยๆนะเป็นพุ่มงามเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ เอาไปได้เลยครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับนี่ไม้มงคลต้นนี้ชื่อว่ารวยรุ่งโรจน์ฮะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับรวยรุ่งโรจน์ฮะนะต้นต่อไปต้นนี้รวยทันใจครับมานี่ไม่มีอะไรรวยเร็วไปกว่านี้แล้วพี่น้องนี่รวยทันใจครับผมนะมีใครรับก็เอาไปได้เลยเบอร์โทรครับผม 063 697 4664 ครับนี่ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยต้นนี้ชื่อว่าแผ่นดินทองครับแผ่นดินทองครับผมนะมีใครรับแผ่นดินทองก็เอาไปพุ่มใหญ่กันเลยทีเดียวครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ เพชรบุษรินครับผมเพชรบุษรินนะฮะสวยๆแบบนี้มีใครรับก็เอาไปครับเพชรบุษรินนะฮะแล้วตามด้วยต้นนี้ ช้างเผือกครับช้างเผือกสวยๆแบบนี้ครับช้างเผือกวันนี้ฮะมีทั้ง8นิ้วแล้วก็11นิ้วฮะมีให้ดู8นิ้วไปก่อนเลยทีเดียวครับช้างเผือกฮะสีสวยมากนะต้นนี้นะตามด้วยต้นต่อมาครับสีทินกรสีทินกรใบแดงๆกลมๆครับผมนี่สวยๆเอาไปได้เลยสีทินกรครับตามด้วยต้นนี้พิงเลดี้ครับใครชอบสีชมพูครับเอาไปได้เลยพิงเลดี้ครับผมนะแล้วก็ต้นนี้ครับผม โชคอุดมทรัพย์ฮะโชคอุดมทรัพย์สีสวยฮะนะนี่แดดครึ่งวันสบายๆครับผม มีใครรับโชคอุดมทรัพย์ก็เอาไปครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ครับ ท่าช้างครับท่าช้างสวยๆเอาไปได้เลยนะฟอร์มใหญ่มากครับท่าช้างต้นนี้นะสูงด้วย250 บาทจัดส่งฟรีครับแล้วต้นนี้ครับผมนะโอ้โหต้นนี้สวยมากเลยเดียวโชคเศรษฐีฮะนี่ใครชอบไม้ใบเหลืองใบกลมใบใหญ่ขนาดนี้ครับโชคเศรษฐีครับผมตามด้วยต้นนี้ครับ นี่สวยไหมราศีเมษฮะราศีเมษกำลังเข้าสีกันเลยทีเดียวครับผมนะราศีเมษนะนี่ไม้เข้าใหม่สวยๆแบบนี้ครับผมนะเป็นเจ้าของได้ก่อนใครเลยทีเดียวและใครที่ชอบไม้ใบดำครับผมนี่ฮะดำเมี่ยมดำจริงดำเวอร์ดำวาดำเอาจริงๆเลยพี่น้องดำแต้ๆว่ะอ้าวต้นนี้มณีนพรัตน์ครับมณีนพรัตน์นะพุ่มใหญ่ๆไปเลยทีเดียว250 บาทเท่านั้นครับแล้วนี่ลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่นะ
สี่สี่
ต้นที่4ครับลูกไม้ต้นที่4 250 บาทจัดส่งฟรีครับแล้วพิเศษครับผมนะต้นนี้ครับ ลูกไม้ต้นที่5 ลูกไม้ต้นที่ 5ครับผมจาก350
ว้าว
บาทให้ไปในราคาเพียง290 บาทจัดส่งฟรีครับ290 บาทจัดส่งฟรีเอาไปเลยครับนะไม้ใบตีสวยๆแบบนี้ครับยังไม่มีชื่อนะฮะสวยมากเลยทีเดียวครับผมนะมีเพียงหนึ่งเดียวและวันนี้ครับเรามีช้างเผือกนะฮะ
มีต้นเดียว
นี่ช้างเผือกสวยๆแบบนี้ครับไซส์กระถาง11 นิ้วพร้อมที่จะลงกระถางไซส์โอ่ง20 นิ้วได้เลยฮะนะเอานี่650 บาทจัดส่งฟรีครับใครที่สนใจนะฮะต้นไหนก็โทรมาได้ครับ063 697 4664 วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม